สวัสดีเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านมิตรรักแฟนเพลงทุกคนนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปชมนะครับ Preamp ระดับ High End ของ Magnet นะครับผม พี อาร์ เก้า นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูการผลิตแล้วก็วงจรต่างๆนะครับ ว่า วงจรการผลิต Pre ระดับสูงของ Magnet นะครับ ก็คือถือว่าตัวตัวนี้เป็นตัว High End นะครับของ Magnet นะครับผม Magnet พี อาร์ เก้า นะครับ เดี๋ยวมาชมด้านหน้ากันก่อนนะครับ แล้วก็ด้านหลังเดี๋ยวก็จะพาไปดูข้างในด้วยนะครับ ครับด้านหน้าก็จะมี นี่นะ volume นะครับ อยู่ด้านซ้ายนะครับ ตัวนี้เป็น balance balance นะครับ balance ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ตรงตรงกลางนี่จะเป็น รีโมทนะครับ เป็นตัวรับสัญญาณรีโมทนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะมีรีโมทนะครับ แต่ตัวที่ผมได้มานี่ไม่มีมาด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นภาค input ต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเทป ตรงนี้ก็เป็น power นะครับ ส่วนเป็น volume นะครับ เขาจะทำมาอยู่ด้านซ้ายนะครับเพื่อนๆ ซ้ายมือนะครับ สงสัยจะทำให้คนถนัดซ้ายนะครับ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่ทั่วไปแล้ว volume เขาจะอยู่ทางด้านขวานะครับ แต่ พี อาร์ เก้า ตัวนี้โดดเด่นสุดครับผม อยู่ด้านซ้ายนะครับ นี่นะครับ วัสดุก็จะเป็นอลูมิเนียมทั้งใบเลยนะครับ ทั้งแผ่นบนแผ่นล่าง แล้วก็ตัวถังต่างๆ ด้านหน้าเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับ มาชมด้านหลังกันบ้างนะครับ ตรงนี้ก็เป็น เอ ซี นะครับ ท้าย เอ ซี แล้วก็ตรงนี้เป็น Output นะครับเพื่อนๆ เขาให้ Output มาสองช่องนะครับ ช่องหนึ่ง ช่องสอง ส่วนชุดพวกนี้ก็เป็น Input ต่างๆนะครับ ให้มาเยอะมากเลยครับเนี่ยนะครับ ด้านหลังนะครับ พวกต่อต่างๆ ก็จะเป็นเคลือบทองทั้งหมดนะครับเนี่ยนะครับ ตัวตัวถังนี่ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ ทั้งทั้งใบเลยนะครับ จะพาไปชมด้านในนะครับ น็อตก็ถอดออกเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับเป็น เป็นแผ่นอลูมิเนียมนะครับ แผ่นอลูมิเนียมหนาประมาณ หนึ่งมิลนะครับ มิล หนึ่งมิล หนึ่งจุดสองมิลนะครับ ฝาบนนะครับ นี่นะครับด้านในของเขานะครับ งานสวยๆงาน high-end นะครับของ Magnet เขาก็ สวยงามครับ พินก็เคลือบด้วยทองนะครับนี่ สวยงามนะครับ ส่วน volume นะครับจะเป็น volume แบบสี่เหลี่ยมนะครับเป็นอัลฟานะครับ แล้วก็จะมีมอเตอร์นะครับควบคุมด้วยมอเตอร์ หรือรีโมทนะครับเพราะว่าถ้าใช้รีโมทมันก็ต้องมีมอเตอร์นะครับผม นะครับสองสองตัวเลยครับ Magnet พี อาร์ เก้า นะครับ นี่ก็เป็นภาคจ่ายไฟของเขานะครับหม้อแปลงสามลูกนะครับแยกการจ่ายไฟ ออกเป็นสามลูกนะครับ ส่วนตัวท้ายของของเขาก็ให้มาดีนะครับเพื่อนๆนี่นะครับท้าย เอ ซี นะครับ ให้มาเป็นอย่างดีเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นแกน volume สองแกนนะครับ volume กับ balance นะครับ สองแกน เป็นการออกแบบที่สวยงามแล้วก็จัดวางได้เรียบร้อยดีมากเลยครับ ตรงแกนก็จะมีบูชทองเหลืองนะครับนี่นะครับเพื่อรองรับกับแกน volume สองตัวนะครับ นี่ภาค Input Selector ต่างๆก็จะเป็น มีมอเตอร์ควบคุมนะครับ ใช้ของ Alpha Japan เหมือนกันนะครับ ก็รายละเอียดต่างๆก็เท่าที่ผม รู้นะครับ ความรู้ก็ไม่ค่อยมากก็เพื่อนๆก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ นี่นะครับ พี อาร์ Magnet พี อาร์ เก้า นะครับ กับวงจรระดับ High End นะครับ เสียงก็ไม่มีปรับอะไรนะครับ volume ได้อย่างเดียวครับผมออกไปทางแฟลตเลยนะครับเป็น ปรีแอมป์ไฮเอนด์ ของ Magnet นะครับผม ครับและนี่ก็เป็นการผลิตและการออกแบบของ magnet นะครับ พี อาร์ เก้า นะครับ การออกแบบ แอมป์ High End นะครับ ปรีแอมป์ High End นะครับ อีกรุ่นหนึ่งของทาง Magnet นะครับ พิมพ์สวยๆนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆก็ใช้เกรดดีทั้งหมดนะครับ รวมถึงตัวน็อตก็จะเป็นหมุดยึดอย่างดีนะครับเนี่ยน็อตที่ไขเกี่ยวกับฝาเครื่องต่างๆนะครับ เป็นหมุดย้ำหมุดลงไปเพื่อขันเกลียวอีกทีนะครับ ท้ายก็ให้มาอย่างดีนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามมิสเตอร์จาด้วยนะครับ ผมก็จะมีแอม power amp มาให้ท่านผู้ชมได้ดูภายในแล้วก็ภายนอกแล้วก็การผลิตต่างๆนะครับผมอยู่เรื่อยๆนะอย่าลืมติดตามกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ